สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ
สี่ เค เอฟ ซี เหรอ
อ่ามื้อนี้สิมาตัด กิ่งฝรั่งไส้แดงหงเป่าสือ หลังจากที่ได้ทำการทาบ นะครับ เป็นจำนวน สี่สิบห้ามือแล้ว นะครับ นี่ครับตัดแล้วพร้อมกับไม้ค้ำเสียบอยู่นี่เลย เพราะว่าเทคนิคก็คือตัดปุ๊บลงเสียบเลย นะครับเวลาเรายกเคลื่อนย้ายไป นะครับมันจังสิบ่เกิดการ เขยื้อน ระหว่าง รอยต่อ นะครับรอยต่อที่ มันทับ ติดกันนะครับ เพราะว่าเคยมีเวลาเรา ตัดไปแล้วเนาะบ่ทันได้เสียบไปเสียบอยู่อยู่บ้านนะครับอยู่หม่องลงเพาะชำ เกิดอาการช็อกนะครับตาย นะครับ เดี๋ยวตัดไปแล้วสิไปพักไว้อีกสิบมือครับสิบมือ ก็จะสามารถ จำหน่ายส่ง บริษัทขนส่งได้นะครับสำหรับพี่น้องที่สั่ง มานะครับกับส่วนที่เป็นกิ่งตอนก็มีนะครับกิ่งตอน ที่เอาฟอยล์ห่อไว้ นะครับที่เคยเห็นคลิปข้างก่อน นะครับส่วนหนึ่งก็ออกหากแล้วนะครับเดี๋ยวสิมาเฮ็ด รีวิวให้พี่น้องเบิ่ง กับมีเทคนิคการตอนแบบใหม่ สีนำเสนอในเร็วๆนี้นะครับอยู่ในช่วงการทดลองอยู่ นะครับฝากพี่น้องติดตามนะครับ อ่า สำหรับกิ่งนี่ก็จะมีความสูง นะครับร้อยเมตรเอ๊ะไม่ใช่ร้อยเซนติเมตรขึ้น นะครับมันร้อยเมตรมันเป็นที่เพียรอะไรเนาะ นะครับอันนี้ก็ร้อยเซนติเมตรขึ้นก็จะประมาณเอ่อบ่เป็นประมาณกับขายร้อยห้าสิบบาทนะครับ ถ้าต่ำก็ ร้อยเซนติเมตรลงมาก็ร้อยสามสิบบาท นะครับกันเอาหลายก็ลดได้ครับพี่น้อง อันนี้วันนี้จะมีผู้สาวมาเฮ็ดซอย นะครับ เออ นะครับ เอาหลายก็ลดให้ได้นะครับสามสิบต้นก็ลดได้ ต้นละร้อยได้นะครับ บ่รวมค่าส่งเนาะ ฝากพี่น้องกด กดติดตามไว้นะครับ ช่องไทยบ้าน ที่เกษตรบ้านนอกของเฮา นะครับสิมีวิธีวิธีการ ปลูกฝรั่งแล้วก็ ขยายพันธุ์นะครับ ตอนนี้ใส่โทรศัพท์ถ่ายได้ครับพี่น้องทุนบ่ทันมีบางคนอาจจะ คอมเมนต์ว่าโอ้เสียงคือคอยแท้นี่กำลัง เก็บเงินซื้อแนวอัดดีๆอยู่ครับผม เนาะเป็นช่องที่น้อยๆอยู่กำลังคนติดตามร้อยกว่าคนเอง นะครับก็จะเป็นเทคนิคมีเทคนิคบ้านๆนอกของเฮานะครับ เพราะว่าตะกี้นี่ ตรงนี้เคยเป็นสวนบักนาวครับประมาณสี่ร้อยกว่าต้นเนาะบักนาวเป็นลำไผ่ ก็เป็นพิจิตหนึ่ง ก็เอาออกครับขุดออกเลย นะครับปลูกได้แปดเก้าปีแล้วขุดออก นะครับปลูกใส่วงบอมันทะลุ ขนาดปิดฟ้าลางมันก็ ทะลุออกไปเลยครับประมาณได้สี่ห้าปีมันก็ห่างมันก็ทะลุแล้วดันออกไปเลย นะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นฝรั่งเบิ่ง นะครับเพราะฉะนั้น ก็ถือว่า สร้างรายได้ดีอยู่ครับพี่น้องครับครับพี่น้องสนใจก็เป็นอาชีพใหม่ อาชีพทางเลือกของช่วงโควิดเท่านะครับ ก็มีเทคนิคเดี๋ยวสิมา ให้เฮ็ดให้ชมครับคลิปทิปต่อไปนะครับเนาะ ฝากพี่น้องกดติดตามให้แน่ ครับก็บ่มีหยังหลายครับผม อ่า คันพอพี่น้องสนใจก็ คอมเมนต์ได้ครับคอมเมนต์ได้ นะครับ หรือว่า อยากได้จักกิ่งก็ ทักมาเอา ในคอมเมนต์เลยก็ได้ครับ หรือ อ่าความสูงต่ำกว่าหนึ่งร้อยเซนติเมตรนี่ กิ่งละหนึ่งร้อยสามสิบบาท ถ้าความสูงเกิน ร้อย เซนติเมตรนะครับกิ่งละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมันก็จะมีกิ่งแขนงครับพี่น้อง กิ่งแขนงยกตัวอย่างกิ่งนี้ครับนี่ยกตัวอย่างกิ่งนี้ กิ่งนี้เนาะอึ๊บ เดี๋ยวตั้งให้มันก่อน อึ๊บตั้งมาอยู่อ่ะนี่ครับพี่น้องกิ่งนี้ กิ่งนี้ที่ความสูง เกินร้อยเซนติเมตรแน่นอนครับนี่ นี่ครับ กิ่งแขนงออกมาสิ อยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ นะครับพี่น้องสนใจก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นได้เลยครับเด้อ สวัสดีครับ